สวัสดีค่ะพบกับจูนแอนข้าวอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับ June and Khaow แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนพาทุกคนมาที่ไหน
งานเกษตรศาสตร์นะคะทุกคน
วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันจะไปดูอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ June and Khaow เลยนะคะทุกคน
กดแล้วหรือยัง กดดิ กด
นี่นะคะงานเกษตรนะคะเขาก็มีเครื่องจักรเหมือนทุกปีเลยนะคะทุกคน นี่นะคะเขาก็จะเป็นบริเวณอาหารนะคะของฝากแล้วก็ของใช้นะคะ ถ้าใครจะมานะคะ ก็มาตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนเขามีของใช้มากมายเลยนะคะ นี่นะคะเป็นแหล่งต้นไม้นะคะ ที่นักศึกษาเกษตรนะคะเขาเอานำมาขายนะคะ ราคาย่อมเยามากๆเลยค่ะทุกคน
ก็เป็นพืชผักสวนครัวเช่น อันนั้นมะเขือยาว อันนี้น่าจะเป็นฟักแมววะ แตงกวาจ้ะ นี่มีพริกด้วย
ผักเยอะมากมากทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ผัก
น้องข้าวชอบกินผัก ขอลงข้าวเป็น
ผักไม่ควายไม่กินผัก ควายกินหญ้า นี่นะคะก็เป็นลานแสดงกล้วยไม้นะคะทุกคน สวยมากๆ
อืม นี่ มีดอกไม้ด้วย ดอกเจมาเนียม สวยไหมน้องข้าว
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หงอนไก่ ว้า
เรียกอย่างว่า
ว อะไร เรียกอะไร
เขาเรียกแบบ ที่เขาเรียกแบบอะไรไม่ใช่ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มเปิดนะคะทุกคน ปีนี้นะคะ เขาจัดเป็นธีมไม้ไผ่นะคะทุกคน ก็จะเป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่
นี่
ไม้ไผ่
ป้ายเปิดนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่เป็นพวกเครื่องจักสานไม้ไผ่
สวยมาก
เป็นแบบบ้านพักไม้ไผ่ แล้วก็ปลูกไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์
สวย
เขายังห้ามเข้าอยู่นะคะ สำหรับใครที่เข้ามา มาก็สามารถเข้าได้แล้วละมั้ง
จริงๆฟิลเตอร์กู
นี่นะคะ เป็นบริเวณสระ น้ำกลางมอนะคะ ก็จะเป็น ที่ตั้งของพระพิรุณทรงนาคนะคะ สัญลักษณ์ของเกษตรศาสตร์ของเรา นี่
ด้านหลังค่ะ จับด้านหลังเขา เนี่ย จับด้านหลัง ถ้าจับด้านอื่นมันจะหนีบอย่างนั้นระวังมันจะโค้งมันหนีบมือเราได้นะ
ใช่
ต้องจับ
กล้ามโคตรใหญ่เลย
เออต้องจับด้านหลัง
นี่นะคะทุกคนเรามาดูควาย
เป็นลูกควายนะคะ
อะยัง
นี่ สองตัว น่ารักมาก
ว้าว
และอันนี้อ่ะ
อืมเล่นนะ
ไม่ใช่วัว อ้วน อ้วนรูปหัวมันดิ โอ
เหมือนบ๊อบบี้เลย
้ อ้วนบ๊อบบี้เลย ขนนิ่มไหม
เหมือนบ๊อบบี้เลยไง
ดมดิจุ๊บหัวดิ
no
จุ๊บ
หัวเข้าไม่ได้
อุ้ยจุ๊บไหม จุ๊บไหม
น้ำลายมันเต็มจมูกเลย
อร่อยไหมอะลูกเคี้ยวเอื้อง อ๋อ ขนขนเพื่อนอร่อยมากเลยค่ะ ไม่ใช่
จุ๊บไหน มานี่แล้ว หมูนะ
น่ารักอะ
อุ้ยเหมือนร้องไห้เลยอ่ะอี นี่นะทุกคนเมื่อกี้ถามพี่เขามาแล้วนะคะว่าอันนี้คือวัวอะไรเขาบอกเป็นวัววากิวนะคะทุกคน
เลือดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เลยไม่ไม่ใช่ผสมพันธุ์เลย อันนี้เหมือนเขากำลังอึเลยอะ จริงๆด้วยวัวอึ เป็นบุญตา วัววากิว
นี่นะคะก็เป็นวัวอีกตัวหนึ่งนะคะสายพันธุ์บาร์มันนะคะทุกคนโอ้โอ้มือมือมือพลิก
ใช่ น่าจะเป็นพ่อพันธุ์หรือเปล่า
ใช่ใช่
รูปสิ อยากจับอะ
ให้หนูจับให้
เอารับ
พี่เมิร์ดค่ะ ไอ้เนอะ
นิ่มไหมนิ่มไหมนิ่มเท่านูนไหม
ไม่
ไหนเราจะดงดูดิมันนิ่มจริงไหม นี่เป็นอาณาจักรพืชไร่นา วันนี้เขาเอาเป็นข้าวโพดไร่นะคะทุกคน ข้าวโพดไร่ให้ไว้ไปทำอาหารแล้วก็ ให้นั่นแหละสักอย่างอะ และนี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศของงานเกษตรกำแพงแสนใช่ไหมลุงข้าว
ใช่ค่ะ
เดินสนุกไหม
เมื่อยสนุกแต่ก็สนุก
ก็ ใช่ค่ะมีต้นไม้ให้เลือกมากมาย ก็งานมีตั้งแต่วันไหน
มีตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาถึงสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ ก็อย่าลืมมากันนะคะ มาเที่ยวกันได้ที่เกษตรกำแพงแสน อย่าลืมอะไร
กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว